เอาเอาให้เลย
เอาไปขนได้ก็ขนไป
เอาคนได้คนได้มีผลเนอร์คนได้กับผลเพื่อผมไม่ว่า
ฟอร์จูเนอร์ขนได้แค่อย่างมากก็กระสอบเดียว
แต่ก็ตอบได้ให้ไกลก็ยังดี
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ไม่พอเขาบอกไม่พอสิบสองเกน
ไม่พอสิบสองตันแต่ต้นทุนอีกสูงเลย
ได้ สูงแล้วยาเขาก็ฉีดเยอะ
ครับ ไม่
ยาเขา
ยี่สิบไร่ไม่ถึงสิบสองเกวียนทีนี้ ของเขาเนี่ยไม่รู้ขาดทุนหรือได้กำไรไม่รู้แหละแต่กำไรก็คงเหลือน้อยเพราะต้นทุนมันสูง
ใช่ เขาบอกลงทุนไปเยอะ
แต่ของเรานี่เอาตรงๆพี่ในความรู้สึกเหลือแน่ๆ
ผมว่าเหลือถ้าผมได้ได้ที่ผมประมาณนะพอผมมาแปลงที่ผมแล้วผมก็หว่านชีวภาพผมไม่ได้หว่านปุ๋ยนั่นน่ะใช่ไหม
ใช่ครับแล้วแล้วแล้วกับข้าวที่ได้สภาพเนี้ยคุ้มไหม
ผมว่ามันมันก็คุ้มคุ้มแน่ละคุ้มคุ้มคุ้ม
คือได้เท่าไหร่เราไม่รู้แต่ว่าต้นทุนเรามันลงแน่นอนถูกไหมพี่พอต้นทุนมันลงเนี่ยถ้าได้เท่าเขาเราก็เหลือเยอะกว่า
ใช่ ลงลงลงเยอะลงเยอะ เหลือเยอะ
ถ้าได้มากกว่าก็เป็นกำไร
เราได้ได้น้อยเขาสองเกียร์เราก็ได้เยอะแล้วเราก็ได้เหลือเยอะกว่าใช่ลงทุนน้อย
เราก็ยังเหลือ เพราะต้นทุนเรามันต่ำกว่าเขาเยอะ เพราะต้นทุนมันต่างกันน่าจะสามเท่าเนาะ
ใช่
สามเท่า
ครับ
สามเท่าสี่เท่าถ้าลอยนี่ไอ้นั่นก็เสียแหละครับ
อันนี้ เหลือมันมันเยอะ
<laughs> แล้วก็ส่วนใหญ่ก่อนสิ
เอาส่วนใหญ่รวมไปเลย
เออครับผมเพราะว่า
เอาส่วนใหญ่
แทบจะไม่เสียครับหนักนะครับเนี่ยหนักนะเนี่ย
เออ จะจะได้จะได้เพราะมัน
มันลอกหน้าดินไปไม่หนักได้ไง
<laughs> ลวงไม่พี่ลวงปึ๊กนะครับเนี่ย
แต่รวมมันดีแต่
เออลวงสวยด้วย
ลงลงสวย
ก็คิดก็ทีแรกเราว่าจะจะเอาวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดมันก็ได้จะได้ เก้าสิบเก้า
ร้อย
เก้าสิบเก้าวัน
อ๋อเก้า
เก้า
อันนี้คือเก้าสิบแปดวัน
สิบเก้าวัน
ดีเก้าสิบแปด พอดีรถมันเขาเลื่อนมาให้เขาบอกเดี๋ยวเกี่ยววันนี้แหละเพราะรถมันว่าง
อืม ครับ
ยี่สิบแล้วเนี่ยเสียว
แต่สวย
พลิกล็อกไงใครที่แรกใครบอกภูเขาไม่ดีอ่ะทีนี้ผมพลิกล็อกมา มัน
ขนาดฉีดแค่สองครั้งด้วยนะ
จริง
ฉีดไปสองครั้ง
สองเที่ยว
สองเที่ยว
<laughs> สองเที่ยว
ก็ผลปรากฏว่าตอนนี้ไอ้ที่ชาวบ้านบอกเฮ้ยข้าวเองไม่ได้เรื่องแล้ว
อืม
ตอนนี้คือ
ทีแรกผมทำต้นที่เดี๋ยวนี้มันไม่เตี้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยแล้วรวงรวงอย่างนี้เลยเนี่ย
มันก็อย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลย อื
เนี่ยแปลงต้องไงนะตรงนั้น
ม สองครั้งเท่านั้นเอง
อ่า
ไอ้เหลืองๆนู่นนะ
ไม่ใช่ครับฝากป่าไม้ไปผมมีแปลง
โอ้ฟากป่าไม้นู่น
อ่า
โอ้ฟากยูคานู่นไป
ผมกะว่าที่ยี่สิบแล้วผมจะเกี่ยวเนี่ย
อืม
แต่กะว่าจะพอมีนาที่ไปดูวันนั้นนะนะ
อันนั้นสองครั้งอันนี้ห้าครั้ง
อันนี้ห้า
ห้าครั้ง
อันนี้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 เราฉีดตั้งแต่เล็กใช่ไหมล่ะ
ครับผม
อ่าอีนู่นมันนู่นมันไม่ได้ฉีดแต่เล็กอ่ะอันนี้อันนี้
อันนั้นคือ อันนั้นคือไปไปละไปให้ปุ๋ยตอนตอนช่วงเกือบช่วงช่วงปลายแล้ว
ฉีดช่วงท้องทิ้ง
อืม
ที่ที่บอกว่าที่แฟนโทรมาฉีดช่วงท้องทิ้งแล้วก็ไปรอเกสรร่วงทิ้ง
ครับครับครับ ครับครับ อ่าแล้วก็พ่น
ผมฉีดสองเที่ยว
แล้วก็พ่นไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะลองสุ่มสุ่มรถดูนะครับอันนี้ใบธงเขาสวยใบธงสวยนะพี่เลยนะ
เอาอะ
ใบธงสวยนะครับเดี๋ยวเราจะลองสุ่มนับดูนะครับว่าอ่าหนึ่งรวง
ลองนับให้หมด
อ่ามีมีกี่เม็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแล้ว อันนี้คือกขสี่สิบเอ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
อ๋อเกี่ยวเลยเท้าเลยเว้ย รถผมมันเสีย
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
โจมันเสียไอ้โจมันเกี่ยวขาอยู่
สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า โอ้เป็นร้อยแล้วพี่เนี่ยดูเห็นเล็กๆเงี้ย
ก็เดี๋ยวดู
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสามหกสี่หกสิบห้า
นี่เรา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 คัดรวงเล็กมา ถ้าข้าวสมบูรณ์รวมจะใหญ่ ใหญ่ใหญ่มันมันจะ
อืม หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
ใหญ่แล้วมันจะยาว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสอง แปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหก แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดแล้วนะครับ เก้าสิบแปดแล้วเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสอง ร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามเม็ด
แล้วแล้วใหญ่มันจะกว่า
แบบรวงเล็ก ร้อยยี่สิบสามเม็ดโดยปกติพี่เลศอ่าถ้ารวงใหญ่กว่านี้มันจะถึงร้อยห้าสิบไหม
กว่า
อันนี้คือกขสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
กขสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งสภาพสภาพก็คือใบธงใบธงเนี่ยยังยังใช้ได้อยู่
ใช่ได้
นะครับยังถือว่าสวยอยู่เพราะว่าข้าวนี่พร้อมเกี่ยวแล้ว พี่เลศไอ้ที่เขาเกี่ยวกันอยู่นั่นพี่
ครับครับ
ไอเราจะได้ข้าวไม่ได้ข้าวเนี่ยเราดูยังไง
ดูตอนที่เกี่ยวตอนที่ข้าวมันไหลไหลไหลลงไปในในอุ้มมันอะ
อ่ะ ครับ
ถ้าถ้าถ้ามันไหล ไหลเต็มที่เลยนะข้าวอะได้เนื้อ
แสดงว่าข้าวอ่ะบริเวณนั้นอ่ะข้าวมันเสมอกัน
เสมอแล้วได้เนื้อ
ได้เนื้อ
อ่า
แต่ถ้ามันไหลแบบไหนมันจะไม่ได้ข้าว
ถ้ามันไหลกระชอกปั๊บ ปั๊บนานๆออกเนี้ยไม่ค่อยได้ข้าว
เอาไหลจอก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 เหมือนน้ำอ่ะแต่ถ้าไหลแบบปืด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 เลยเนี่ยเนี่ยได้ข้าวแต่ทีนี้ไอ้ข้าวข้าวเราเนี่ยที่ดูด้วยสายตาเนี่ยมันจะไหลยังไง
นั่นแหละ อ่า ปูดปูดเงี้ย ได้ ได้ แต่แต่ผมบ้านของผมนี่ไหลไหลไม่ขาดต้องไหล
และ
ไหล
แบบต้องไหลแบบต่อเนื่องเลยไหลไม่ขาดเลยอันนี้ไม่ได้โม้นะ
ต่อเนื่องอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเราดูด้วย
ดูใน
สายตาก่อนตอนนี้แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำนามา
สายตาของผมอะนะ
ที่เราเห็นรถเกี่ยวรถอะไรมาเราเห็นประสบการณ์มา
มันมันมันจะถ้าข้าวไม่ดีอ่ะมันจะมันจะไหลขาดไหลปุ๊บ ปุ๊บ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 เนี่ย
เออรู้เลย
รู้เห็น
รู้เลยเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าข้าวคุณสวยไม่สวยเนี่ยดูกันตอนเกี่ยว
ตอนเกี่ยว
วัดกันตอนนั้นถึงจะรู้
อ่าอ่ารัดวัดตอนเกี่ยว
นะครับแล้วข้าวข้าวจะหนักเนี่ยคนเกี่ยวรู้เลย
รู้รู้
โอเคเดี๋ยวถ้ารถมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
คนเกี่ยวรู้
เขาเกี่ยวไปอุ้มแรก รู้เลยว่าจะได้กี่ตัน
รู้ใช่รู้เลย
โอเคโอเคโอเคครับแค่ค่าปุ๋ยยาเนี่ยพอถ้าค่ารถเกี่ยวค่าไถรถไถขาดทุนนะเนี่ย
เขาเขาไปขายได้นะหกพันสอง
อ่า หกพันสาม
หกพันสาม หกพันสาม
อ๋อ
จ้ะ
เสมอตัว
นานากี่ไร่พี่สมบูรณ์
นาสิบเก้าไร่
ผักรบตัวพี่ไม่เสมอตัว
สิบเก้าไร่
จ้ะสิบเก้าไร่
โอ้ใช้
ตรงนี้เอง
จ้ะ
เป็นญาติกันใช่ไหมพี่
ลูกพี่กับลูกน้อง
ใช้ปุ๋ยไปสามสิบกระสอบ
ใช่
ยาอีกต่างหาก
เกือบเกือบ
สิบเก้าไร่เกือบสามสิบกระสอบ
อือฮึ ยี่สิบรู้สึกว่าจะยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่กระสอบอะ
จ้ะ ได้
แล้วก็รวมยาแล้วรวมอะไรแล้ว
ได้
ประมาณ
ตีไปกี่หมื่น
ประมาณเขาบอกขาดห้าหมื่นไม่กี่บาทสี่หมื่นกว่าเฉพาะปุ๋ยยา
แล้วได้ข้าวกี่เกวียน
ได้ข้าวขาดสิบสองเกวียนอยู่แปดถังหรือหกถังนี่แหละ
สิบเอ็ดเดือนกว่า
ใช่
แล้วตอนนี้ราคาเขาขายกันเท่าไหร่ตันเท่าไหร่หกพัน
เมื่อวานเขาไปขายได้หกพันสี่
พันสี่
จ้ะ
มันเหลือไหมเนี่ย
ถ้าเกิดจ้างเขาไม่เหลือหรอก
ก็ผมก็พ่อหาคะแนนตาม
แล้ว
เพราะว่าทั้งรถเกี่ยวไหนล่ะรถเกี่ยวไหนล่ะรถไถล่ะ
ใช่ เราต้องคิดว่าค่าปั่นค่าย่ำค่าน้ำมัน
ครับ
ค่าพันข้าว
ค่าดึงน้ำเข้าดึงน้ำออก
ใช่อันนี้หนูจดไว้หมดเลยพี่
เนี่ย
เนี่ยแบงค์เนี่ยหนูจดรายละเอียดไว้หมด
จริงๆว่าใช้ยาตัวนี้ติดนะ
ของเรายี่สิบสี่ไร่ใช้ลงทุนไปเท่าไหร่
ไม่ถึงเลย
ไม่ถึงสี่หมื่น
ต้องถาม เขาจดไว้เขาเขา
ยี่สิบสี่ไร่ไม่ถึงสี่หมื่น
แต่เขาละเอียดหน่อยนะเขานำ
ใช่เอาไปเสร็จหนูตัดมาเลย
แต่แต่ต้นทุนปุ๋ยเรา
เขาจดตั้งแต่สูบ
สี่หมื่น
เนี่ยแค่สามสี่พันบาท
น้ำปั่นย่ำ
ใช่
แต่เราเราคิดว่าปั่นย่ำนี่
สิบปี
สิบแล้วบ้างพอ
สิบปีกว่าปี
สิบกว่าปี แต่ก่อนไม่ใช่ชาวนา
ใช่อย่างนั้นทำมาตั้งแต่แรกอะ
โอ้ นะครับแล้วแปลงนี้เพิ่งยกให้พี่สมบูรณ์ทำไปกี่ครั้ง
เอ๊ะแต่
สองปีนะพ่อเนาะ
สองปีแล้วเนี่ย
สองปีสองปีจ้ะ
สองปีสองปีอ๋อครับลงเพิ่งยกให้ทำไปสองปีแต่แต่ที่เห็นข้าวตอนนี้คือพี่พี่สมบูรณ์ใช้ชุดนี้นะพ่อ
อ๋อ
ใช้ชุดนี้ครับผมก็คือ จี ทู กับ จี เก้า
ดีดีครับ
ครับผมแล้วข้าวดูจากสายตาข้าวโดนหนาวเป็นยังไงพ่อ พ่อกะด้วยสายตาเอาแบบประเภทว่าเซียนเซียนข้าวได้ประมาณไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่ อย่าเข้าข้างผมนะเข้าข้างเข้าข้างข้าวเข้าข้างข้าวดูที่ว่าประมาณเท่าไหร่ดูจากสายตา
อ่า เจ็ดสิบก็คงได้ครับ
ถ้าถึงเจ็ดสิบดีไหมข้าวโดนหนาว
ดีดีดี
ถ้าเจ็ดสิบผ่าน
ครับ
เพราะแถวนี้มีไม่มีใครถึงอยู่แล้ว
ไม่มีใครถึงแล้ว
เดี๋ยวต้องเกี่ยว
แต่รอบเนี้ยโดนหนาวก็โดน
อ่า
โดนลาใบขาวก็โดน
โดน
โดนทั้งนั้นนะ
แต่สุกเสมอ
แต่อันนี้มันไม่มีไม่ไม่ค่อยเป็นใบขาวนะพี่
อ่ะอันนี้ไม่เป็นแต่ว่าพูดถึงว่ามันสุกไม่ทันเขาแต่พอหลังจากใช้ตัวนี้มันสุกทัน
ใช่ ถูกทัน
เออถูกทำ
เสมอกันไหมความเสมอเนี่ยเสมอฝั่งนู้นไหม
เสมอ เสมอจ้ะ
สุกพร้อมกันเลย
ใช่
เออนะครับ
ทีแรกอะลอกหน้าดินไปยันยันทิวทิวหญ้านะพี่เป้
ครับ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 
มันเขียวหมดเลยในไหลเนี้ยตั้งแต่ลอกหน้าดินไปอะเขียว
คือไอ้คำว่าเขียวคือฝั่งนู้นสุกฝั่งนี้เขียวแต่ต้องเกี่ยวพร้อมกัน
อ่า ใช
โตเกียว
อย่างนี้เราก็เสียสิครับ
่ฝืนเกี่ยวใช่แล้วฝืนเกี่ยวไปไง
ก็ต้องฝืนเกี่ยวแต่ตรงนี้มีแปลงมีกระจุกเดียวที่มันรู้สึกเขียว
อ่า ตรงนี้
แต่แปลงนี้ที่คุยกันก็คือข้าวโยน
อันนั้นคือเขา เขาโยนเขาโยนใช่ใช่
คือเอามาซ่อม โยนซ่อม
แต่ก็สุกนะพี่สุก
แต่ก็ถือว่าผ่านนะ
ผ่านอ่าใช่ใช่อ่า
ครับรวงใหญ่ด้วยรวงใหญ่ด้วยนะครับ สุกเพราะมันกระจ้องเดียวเนาะถ้าหัวสิวอะเนาะ
ใช่ ใช่
นะครับ ก็แทบจะไม่มีเสียเลย ถ้าได้เจ็ดสิบถัง เจ็ดสิบถังคูณยี่สิบสี่ ใช่ไหมยี่สิบสี่ไร่ใช่ไหม
จ้ะ
เจ็ดสิบถังคูณยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่ครับพี่กุ๊กไก่คูณให้ผมดูหน่อย พันหกร้อยแปดสิบถังก็คือสิบหกตันเหมือนกัน เพราะมันคือข้าวหน้าหนาว
หน้าหนาวใช่ใช่
หน้าหนาวหน้าหนาวโดนตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
แล้วมีใบขาวลงด้วย
ใช่
ครับ ถ้าเกิดว่าถึงเจ็ดสิบก็เท่ากับนาฝนที่แล้ว แต่ต้นทุนลดลง
ใช่ ลดลง
ก็เห็นเงินชัดๆอยู่แล้ว
จ้ะ
เห็นเงินชัดๆอยู่แล้วนะครับ
บางเจ้านี่พี่เป้บางเจ้าเขาได้แค่สามสิบแปดเกียน
ฮะ
เรื่องจริงๆ
นาสามสิบไร่ได้หกเกวียน มันก็สามสิบเป็นสิ โดยประมาณ
ก็ก็ขาดทุนไงหน้าฝนไม่มีใครได้ดีนะพี่เอ้ยหน้าหนาวอ่ะ ขาดทุนด้วย น้อยคนที่เสมอตัว หน้าหนาวนะหน้านี้นะ
โอ้ ใครทำแล้วใครเสมอตัวถือว่าเก่ง
เก่ง
ส่วนใหญ่ขาดทุนกันทั้งนั้นแล้วทำกันทำไมครับพี่
ใช่ ก็ทำนาพี่ไม่ทำนาจะไปทำอะไรอ่ะ
เอ้า
เราอาชีพทำนาไง
ไม่ทำรถบรรทุกข้าวเริ่มจะเข้านาแล้วนะครับ รอรถเกี่ยวมานะครับอันนี้
ห้าไร่แต่ว่าเป็นปูเป็นอะไรไปก็ประมาณที่สี่ ครับ ไม่เป็นไรนานี่แหละให้พี่สมบูรณ์ทำ พ่อเหลือเหลือกี่ไร่ ไม่ทำแล้วตอนนี้ นั่งนับตังค์อย่างเดียว
มาแล้วครับ รอบรรทุกแล้วครับ เหลือแต่รถเกี่ยวนิดเดียว รถเกี่ยวมาเมื่อไหร่ก็ได้เกี่ยวกันแล้วครับ
อ่ะพี่เลศ ที่เกี่ยวมาแล้วเนี่ยเห็นเมื่อกี้ที่เราคุยกันตอนแรกบอกมันขี้เหร่
อืม
แล้วเป็นยังไงครับพี่ปกติถ้าเกิดว่าหญ้าพวกนี้เขาเรียกหญ้าอะไรพี่
อีเก
อิลิเกไอลิเกเนี่ยถ้าขึ้นแล้วเนี่ยสภาพข้าวจะเป็นยังไง
มันมันมันจะนั่นข้าว
ข้าวจะไม่สวยเลย
ไม่สวย
รวงเล็กเลยแต่วันนี้พอมาแหวกดูเป็นยังไงครับพี่
เออหลวงเล็ก อ่ามันมีข้าวข้างในมีข้าวเออมันมีข้าว
เอ้ามันมีข้าวครับพี่ มันมีข้าวซึ่งก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อ่า
พี่เลศไม่เคยเห็นนะครับแล้วแล้วรู้สึกว่ารถเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวมาโดนแปลงเนี่ยเห็นหญ้าเยอะๆแต่โอ้แต่ข้าวนี่ไหลพกๆๆๆเลย
เออ
ใช่ไหมพี่
ใช่
มันมีอยู่ว่างเดียว
เวิร์งเดียวเวิร์งเวิร์งเดียว
อันนี้เขาเรียกว่าขี้เหร่หลอก
จีเลยหลอก
<laughs> มันหลอกเขาแล้วครับ
หลอกหลอก
หญ้าขึ้นแต่รวงข้าวข้างล่างเนี่ยโหเพียบเลย
การรุ่นที่ขี่มาฉีดยาสุดท้ายผมจะบอกหึข้าวไหลนี้มันมีข้าวแล้วมันมันมีข้าวมันพลิกล็อกมาได้ยังไงไม่รู้เนี่ยไหลเนี่ยทีแรกผมกะว่าที่เกมันจะขี่หมดเออกะว่าที่เกมันขี่หมด
โอเคครับพี่โอเคเดี๋ยวรถรถมาแล้วครับพี่เราต้องรีบขึ้นไปก่อนครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ
มาแล้วครับรถที่จะมาเกี่ยวนะครับเริ่มแล้วครับ อันนี้รถบรรทุกข้าวนะครับมาจอดรอแล้ว รถเกี่ยวกำลังจะเข้านานะครับ นะครับบรรยากาศการเกี่ยวเลยนะครับตอนนี้ เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับรถเกี่ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าการไหลของข้าว ก็จะเห็นเลยนะครับตอนที่ไหลรถเกี่ยวเกี่ยวไปเนี่ยไหลออกมาเป็นน้ำไหมถ้าไหลออกมาเป็นน้ำเนี่ยแสดงว่าได้ข้าวสมบูรณ์แน่ จำนวนข้าวได้เยอะแน่นะครับ
พี่โจพี่โจมากับรถเกี่ยวไหม
มาแล้วเกี่ยวครับ
ขับรถด้วย
ครับผม
สลับกัน
ครับผม
นะครับแล้วข้าวที่เขาเกี่ยวอยู่นี่สวยไหม
ก็สวยครับ
ข้าวโดนหนาว
ตัวหนาวครับ
โดนหนาวนะครับข้าวโดนหนาวแล้วต้องเกี่ยวอย่างเงี้ยสภาพข้าวที่ออกมาอย่างเงี้ยมันมันเป็นยังไงเท่าที่พี่ดู
ครับ ก็ถ้าถ้าข้าวดีไม่ดีจะดูที่ว่าออก ออกตลอดหรือเปล่า
อ๋อให้ดูที่ว่ามันไหลตรงที่ลงอุ้มใช่ไหมครับว่ามันออกตลอดไหมแล้วอุ้มนี้หนักประมาณเท่าไหร่
ครับผม ครับ สองตัน สองครับสองครับผม
สองต่อสอง สองต่อสองทีนี้พอเราขับเรารู้ไหมว่าข้าวมันหนักไม่หนักเรารู้ด้วยมือเราไหม
รู้ครับ
รู้ทันทีเลย
รู้ครับ
ใช่ไหมครับแล้วแล้วที่พี่ดูนั่งดูด้วยสายตาการไหลของข้าวมันเป็นยังไงเสมอไหม
ครับ เสมอครับ
เสมอ
ครับ
ถือว่าใช้ได้
ครับ
ครับเท่าที่เกี่ยวพี่เกี่ยวรถเกี่ยวข้าวมากี่ปี
ก็หลายปีอยู่ครับ
พี่โจ อ่าถ้าลักษณะอย่างเงี้ยโดยวัดด้วยสายตาพี่ว่าได้ประมาณกี่ตันต่อไร่
อืม
เอาแบบประเภทว่าเอาแบบนิ่งๆชัวร์ๆพี่ไม่ต้องเข้าข้างกันประมาณเท่าไหร่ครับพี่โดยเฉลี่ย ถ้าเห็นด้วยข้าวแบบสภาพนี้นะ
น่าจะไร่หนึ่งน่าประมาณสัก หกสิบ
หกสิบ
ครับหกสิบหกสิบถัง
โดยเฉลี่ย หกสิบถังซึ่งไอ้ข้าวหน้าหนาวหกสิบถังนี่ถือว่าโอเคไหม
ครับ โอเคเลยครับ
บ้านเราผ่านเลย
ผ่านครับ
ใช่ไหมครับเพราะ
ครับ
ตั้งแต่ไปเกี่ยวมานี่ เขาได้สูงสุดเท่าไหร่ข้าวหน้านี้ เอาเอาเอาช่วงนี้นะเอาช่วงนี้นะ
คือบางทีมันขะไม่ได้เลย
ไม่นาอื่นนะครับที่เราเคยเห็นกันมาเนี่ยโดยเฉลี่ย
ก็
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
อ่าประมาณสามสิบสี่สิบครับ
โดยประมาณส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับส่วนใหญ่
โอเคนะครับ
ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับผม เต็มแล้วครับท่านผู้ชมครับเต็มแล้วแต่เหลือเหลือตรงนี้
อืม
ที่แรกบอกน่าจะถึงเกวียน
ประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเออได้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 รอบเนี้ยได้ได้
เอาละเข้าอุ้มแน่นอนตรงนี้ นะครับอันนี้คือที่ไปนะครับสี่ตันสี่แล้วครับ สี่ตันสี่แล้วครับท่านผู้ชมครับอ่าสี่ตันสี่เนี่ยน่าจะเกี่ยวไปสักประมาณ เกือบเกือบสี่ไร่กว่าๆ
อ่ากับสี่ไร่ใช่
เกือบสี่ไร่โดยประมาณนะครับตอนนี้ที่เราวัดกันนะครับเกือบแตะไร่ละตันนะครับข้าวโดนหนาวครับเดี๋ยวเรามาลองสรุปกันดูที
สามหน้า ทีแรก สี่หน้าตรงนู้นสองหน้าเออมันตรงนี้มึงไปแค่สองหน้าเองเนี่ย
ครับ ตีสักกี่ไร่ไปสองอุ้มเนี่ยกี่ไร่ที่เกี่ยวไป
อ่าเอออยู่ประมาณสี่สี่ไร่กว่าๆไม่พอห้าไร่
สี่ไร่สี่เกือบห้าไร่แต่สี่ตันสี่แล้วเอางานเข้าครับท่านผู้ชมครับสี่ตันสี่
เออ เออ เนี่ยเนี่ย พอทางนู้นไปแค่สองหน้าเองเมื่อกี้เห็นนะว่าแป๊บเหมือน
ครับผม นะครับ
ตรงนี้ไปสี่หน้าไปข้างๆไปสองหน้า
นะครับแล้วดูนะครับซูมไปทางนู้นข้าวกำลังจะปล่อยนะครับนะครับ
ตอนนี้นะครับเริ่มเทแล้วนะครับเต็มอุ้มแล้วนะครับ วิ่งไม่กี่เที่ยวเองครับแสดงว่าน้ำหนักข้าวเม็ดข้าวนี่เยอะมากนะครับ ถามใครก็บอกว่าไม่เคยเห็นนาหน้าหนาวเต็มอุ้มได้เร็วขนาดนี้แสดงว่าเมล็ดข้าวเยอะมากนะครับ ฝ่ายถ่ายทำของเรานะครับน้องเมย์ปีนขึ้นรถสิบล้อเลยนะครับถ่ายกันบนรถสิบล้อเลยครับ ยอมเสี่ยงชีวิตเลยนะฮะ
โ
โอ้โห
ผมผมให้นาลงแนวหมานสี่ไร่สี่ไร่นี่ผมลงแล้วเนี่ยไร่ไร่ละตันเนี่ย
ครับ ไล่ละตันแล้ว
เนี่ยเนี่ยไร่ละตันเนี่ย
ผ่านหนาวนะไล่ละตันแล้ว
เออเนี่ยบานหนาวเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นไปดูแล้วตรวจสอบแล้วเกือบเต็มแล้วน่ะ
เกือบเต็มแล้ว
เกือบเต็มอุ้มนะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่น่าเชื่อผมก็ยังไม่ว่าเออ
เคยเจอแบบนี้ไหมพี่
เออไม่น่าเชื่อจริง
ไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
ครับที่เห็นตรงนี้นะครับคืออุ้มที่สี่ครับอุ้มหนึ่งในสองตันสองนะครับสี่อุ้มแปดตันแปดนะครับแต่พื้นนาตรงนี้ตั้งแต่เกี่ยวเนี่ยเจ็ดไร่เจ็ดไร่ครับพี่แต่ข้าวตัวนี้ยังเหลือ แต่ตอนนี้ไร่ละตันกว่าแล้วไร่ละตันกว่าแล้วแต่ข้าวยังเหลือครับ นี่คือผลพวงของ จี ทู กับ จี เก้า ซึ่งข้าวนี้ผ่านหน้าแล้งไอ้หน้าหนาวนะครับเป็นทั้งโลกนะครับข้าวชะงักโดนหนาวด้วยแต่ตอนนี้สภาพข้าวที่ได้เนี่ยโอ้โหสวยงามมากครับตอนนี้ข้าวไหลดีครับไหลดีครับข้าวไหลดีมากครับพี่โจ้ตอนนี้นานาตรงเนี้ยประมาณเกือบแปดไร่
ครับผม
ครับเราเกี่ยวไปแล้วในสี่อุ้ม
ครับ
โดยเฉลี่ยอุ้มรถเกี่ยวของพี่เนี่ยอุ้มหนึ่งประมาณสองตันสองอันนี้คือข้าวที่น้ำหนักดี
ครับผม ครับผม
ทีนี้บางอุ้มเนี่ยก็ไม่ถึง
ไม่ถึงเพราะว่า
ถ้ามันรีบเยอะ
ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าพี่ดูเท่าที่ดูเนี่ยเป็นยังไงครับพี่
รีบรีบไม่มีครับ มีน้อย
รีบไม่มีมีน้อย
ครับผม แล้วก็
เปอร์เซ็นต์ชื้น
ครับผม เหลืองดี
เหลืองดี
ครับผม
ถ้าอย่างนี้ราคาดีไหม
ดีครับ
น้ำหนักด้วย
ครับผม
อันนี้เป็นแปลงข้าวพันธุ์นะครับที่พี่สมบูรณ์จะเก็บไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าไปดูแล้วนี่เม็ดสวยเต่งเลยนะครับแกร่งมาก เลยเก็บไว้เป็นข้าวพันธุ์นะครับอันนี้เกี่ยวไว้สำหรับทำข้าวพันธุ์โดยเฉพาะจะได้ลดต้นทุนในการซื้อข้าวพันธุ์นะครับ นี่แหละครับผลิตผลที่ฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ จี ทู กับ จี ไนน์ ไปห้ารอบนะครับ เกี่ยวเป็นรอบสุดท้ายนะครับแปลงนาที่จะทำข้าวพันธุ์ เดี๋ยวก็จะเอามาถ่ายลงรถบรรทุกเล็ก เก็บไว้นะครับทำข้าวพันธุ์โดยเฉพาะ วันนี้วันที่สิบ เจ็ด สิบเจ็ดนะครับ มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราเริ่มต้นเกี่ยวกันตั้งแต่ประมาณเกือบสิบโมงแล้วนะครับสิบโมงกว่าแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วจะบ่ายสองแล้วครับยังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับ เนี่ยครับเพราะความที่ข้าวเยอะมาก มาแล้วนะครับรถเกี่ยวกำลังจะมา ถ่ายข้าวลงรถบรรทุกแล้วครับอันนี้เอาไว้ทำข้าวพันธุ์ มาดูกันนะครับ
สุดยอดครับข้าวสวยมากๆครับข้าวแห้งดีครับ
รถเสบียงมาแล้ว บ่ายสองแล้วครับเพิ่งจะได้ทานข้าวกลางวันกัน นี่แหละคนดีนอนนะครับ ทำงานกันสุดหัวใจเรื่องกินเรื่องเล็กครับ เรื่องงานสำคัญที่สุด สู้ไหม นี่แหละครับเสบียงกลางนะครับพี่น้อง
ไม่ได้ดี
พี่ที่นี่เขาเรียกพี่หลงชื่ออะไร
รุ่นนี้มันก็มันมันไม่ได้ดีแล้วแต่ว่าเขาจะผ่าน
พี่หลงอ่ะ ก็พี่หลงแหละ
ข้าวโพดพี่หลงปีรอบที่แล้วน่ะ
คนดีนอนนะครับ
ฝักละเจ็ดขีด
กินข้าวด้วยยังขายของด้วยนะครับ
ฝักละเจ็ดขีดแล้วรอบนี้เดี๋ยวจะไปดูอีกเขาบอกข้าวโพดสวย
อืมสวย
ครับ
นี่คือน้ำ
อันนี้คือตัวน้ำ
น้ำ
น้ำน้ำน้ำ
ตัวนี้ใช้ไร่ละห้าซีซี ออินวันเลยครับคือใส่ทั้งสารไล่แมลงไล่เชื้อรา ปุ๋ย
ในตัวโอเค
สารกระตุ้นกระตุ้นดอกกระตุ้นแตกกออยู่ในนี้หมดเลย
เห็นไกลๆลิบๆเนี่ยครับรถบรรทุกอันนู้น ด้านนู้นสี่สิบไร่นะครับได้รถบรรทุกเดียว นะครับ อันนี้ของเรานะครับเป็น อุ้มที่เจ็ด นะครับกำลังลงอุ้มสุดท้ายนะครับอุ้มที่เจ็ด กำลังตามรถบรรทุกไปลงสีแล้วนะครับเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่านาพี่สมบูรณ์ยี่สิบสี่ไร่นาผ่านหนาวนะครับ ฉีด จี ทู จี ไนน์ ไปห้ารอบจะได้ข้าวน้ำหนักเท่าไหร่นะครับกันส่วนหนึ่งไว้เป็นข้าวพันธุ์ เดี๋ยวก็มาชั่งไปแล้วนะครับข้าวพันธุ์เดี๋ยวก็ไปรวมกับ รถบรรทุกนี้จะได้รู้ว่าทั้งหมดได้น้ำหนักข้าวเท่าไหร่ครับ กระบวนการทดสอบข้าว วัดความชื้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นการวัดความชื้น ว่าข้าวปริมาณความชื้นเท่าไหร่